ฝึกออกแบบโลโก้ logo แบบนี้ทำอย่างไร Adobe Illustrator นะครับ อันนี้คือรูปแบบของโลโก้ที่พี่ ทำไว้นะครับ เรามาดูวิธีการทำกันเลยนะครับ ว่าการเราทำโลโก้วงกลมแบบนี้ เขามีวิธีการทำแบบไหนนะครับ ขั้นแรกก็เริ่มมาที่มาเลือกที่เครื่องมือสร้าง วงกลมเนี่ยนะครับ Ellipse Tool เนี่ยนะครับ เลือกมาแล้วก็กด Alternate ค้างไว้นะครับ ตรงนี้เลือกสร้างที่ 500 ตรงนี้ก็ป้อนค่า 500 เหมือนกันนะครับ คลิกโอเคไปนะครับ เลือกให้อยู่ตรงกลางนะครับ หลังจากนั้นก็ Alternate ค้างไว้แล้วก็คลิก1ครั้งนะครับ ตรงนี้จะป้อนค่าเป็น 450 เช่นกันครับ 450 แล้วก็คลิกโอเค จากนั้นก็คลิกใหม่ Alternate ค้างไว้คลิก1ครั้งนะครับ ตรงนี้ป้อนค่าเป็น 400 ครับ นี่ก็ 400 คลิกโอเคนะครับ แล้วก็ มาตรง center เนี่ยนะครับ Alternate ค้างไว้คลิกอีก1ครั้งนะครับ ตรงนี้จะเลือกสร้างที่ 350 แล้วก็ตรงนี้ก็ป้อนค่า 350 คลิกโอเคไปนะครับ หลังจากนั้นเราก็มาเลือก เลื่อนวงกลมทั้งหมดเนี่ยนะครับ เลื่อนแต่ละวงเนี่ยนะครับ ให้มัน มาอยู่ชิดแบบนี้นะครับ ถ้าเราต้องการความกว้างของตรงเนี้ยมากแค่ไหนเราก็ ดึงให้วงกลมมันเลยออกมานะครับ ตรงนี้ Ctrl Z กลับไปก่อนนะครับ เพราะว่าเราต้องเลือกสั่งตรง fill เนี่ยมันเป็น none ก่อนนะครับ เมื่อกี้มันเป็น fill สีส้มอยู่นะครับ ถ้าเราต้องการเนี่ยให้วงตรงเนี้ยมันกว้างแค่ไหนนะครับ เราก็ดึงเนี่ยครับวงกลมพวกเนี้ย ที่จะดึงให้มันเกินออกมานิดนึงนะครับ ขยายให้ใหญ่หน่อย นี่คือความกว้างนะครับ ถ้ามันกว้างเราว่ามันกว้างเกินเราก็กดเข้าไปอีกหน่อยนึงนะครับ สำหรับวงนี้ก็เหมือนกันครับ เราก็ดึงออกมา ประมาณนี้นะครับ วงสุดท้ายก็ดึงออกมาก็สักประมาณแบบนี้นะครับ รูปแบบของมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ หลังจากนั้นเราก็ select เลือกทั้งหมดนะครับ แล้วก็มาเลือก เครื่องมือ Shape Builder เนี่ยนะครับ คลิกเลือกไปนะครับ เอามาทำแบบนี้นะครับ ลากแบบนี้ นะครับ ลากในแต่ละวงเนี่ยนะครับ เมื่อลากเสร็จแล้วนะครับ เราก็ มาเลือกเครื่องมือ Direct Selection Tool เนี่ยนะครับ มาคลิกตรงนี้นะครับ คลิกในส่วนที่เราไม่ต้องการออกไปนะครับ คลิกเพื่อที่จะให้มันเกิด ส่วนที่ พี่พูดไว้เมื่อตะกี้นั่นแหละครับ มันจะเป็นส่วนที่ นี่นะครับ มันตรงนี้มันจะเป็นส่วนที่ เปิดอยู่นะครับ หลังจากนั้นพี่ก็จะใช้ลูกศร selection tool เนี่ยนะครับ มา select นะครับ select ตรงนี้แล้วก็ เปลี่ยนสีเป็นสีพื้นเป็นสีแดงนะครับ เสร็จแล้วก็มา select เลือกตรงลูก ตรงเส้นตรงนี้นะครับ ตรงนี้เราจะเปลี่ยนสีเป็นสีเหลือง ไล่ไปเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้ก็มา select เลือก สีนะครับ select เลือกเส้นตรงนี้นะครับ อันนี้พี่จะเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงิน ครับ แล้วเราก็ select เลือกทั้งหมดนะครับ ตรงนี้พี่จะขอเลือกเส้นเป็นสีขาว สีขาวเพิ่มเส้นเป็น3 point แบบนี้นะครับ แต่ถ้าเราไม่ต้องการ เส้นเราก็สามารถที่จะ เลือกแบบนี้นะครับ เลือกทั้งหมดแล้วก็ สั่ง none เป็น เนี่ยมันก็ไม่มีเส้นแล้วนะครับ แต่ถ้าเราไม่ต้องการให้มันมีเส้น เราก็ สั่งแบบนี้ จะเป็นเส้นสีอย่างอื่นก็ได้นะครับ สีอื่นก็ได้นะครับ เนี่ยนะครับ ดูไม่ค่อยชัดเพราะเส้นมันเล็กเกินไปเอาเป็นว่าสัก3 point อย่างนี้นะครับ เนี่ยครับ มันก็เลือกเปลี่ยนสีได้นะครับ แต่สำหรับตรงนี้พี่จะเลือกเป็นเส้นสีขาว อย่างนี้นะครับ เมื่อสร้างเสร็จแล้วนะครับ เราก็เอาชื่อของบริษัทมาวางนะครับ เนี่ยครับ อันนี้ สำหรับ การออกแบบโลโก้ ของอันนี้ก็จบลงเพียงแค่นี้นะครับ ถูกใจก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับyura55ด้วยนะครับ สวัสดีครับ